นี่คือเบ็ดอะไม่ยังสิลุย
เออแค่ว่าเปิดเพลงแดนยังพ่อว่าเดียว
เฮ้ยกัด
ยังบอกกัน โอ้ยประตูหน่อยๆก็ยังอยู่ เอ้ย เบ้าตา
ไอ้จับให้
ปล่อยบ่ได้หรอกนี่เข้าต
มามามา
ตานี่ อิหยัง มึงจับหยัง
เอามา
วะ บ่ให้ มึงจะเอาไปหยังตัวน้อยๆแล้วนี่อ่ะ เพียงป่านนี้มึงยังล้ำออกอยู่ดิ
ตามมัน
เต็มที่
ตาจะเดือดสักเป็นเอก ทำไมได้ได้
ห่วย ก็คือแท้
อย่างวะ
โอ้ยแต่ละคน
จะบาท
ตัวหน่อยคนที่ซื้ออยู่ที่ตัวหน่อยๆอัน
ว่าจะบาทถาม
บ่ให้ดอก
ห้าบาท
บ่บอกดอก สิบบาทขาดตัวไป
ว้ายโอ้มันถึงเนี่ยนั่น
กับมันกันมาถึกเมีย มึงเจอไหน
กัด
เอาไหมเอาไหมกัน
ปลาแม่
เอาไหมเอาไหม
ได้อหย่างมันเดี๋ยวบุ้งปลาโคตรใหญ่ ปลาโคตรใหญ่เฉย จบแล้ว มันเป็นไงอยู่ เอาหมอลำนี้ ก่อนโอเค
เอาละครับ อุ้ย
คือเมื่อวานเร็วๆนี่แม่ลุ้นได้ทั้งหมดนี่คือนี่คือเบ็ดอะไม่ยังสิลุย
เออ เอาที่เอาที่สบายใจ มันจะเข้าตามึงแหละมึงสิจังสันนะ
บ้า หนักนะมึงอะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ
เพลงมันเปิดมันบ่เป็นเต้นได้นะกูว่า แค่ว่าเปิดเพลงแดนยังพ่อว่าเดียว
เปิดหมอลำสิ่งไหม
เจอเนี่ยมึงอยู่ในสตอรี่กูแล้วถามมึงมื้อนี้